สวัสดีค่ะ รถปลดป้ายสวยๆนะคะทุกท่านมีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะคะล้อแม็กก็งดงามค่ะคันนี้เลยนะคะ ราคาเพียง 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Corolla Altis รถยนต์ปี 2012 เกียร์ธรรมดาตัว J ค่ะ เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะคะ ทุกท่านตอนนี้เป็นเล่มบุคคลเรียบร้อยนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ เครื่องยนต์ดูโอด้วยนะคะทุกท่าน 1,800 ซีซี เชื้อเพลิงเป็นเบนซินล้วนนะคะ 9195 เติมได้นะคะ แอร์เย็นค่ะล้อแม็กเดิมๆขอบ 16 สีสวยนะคะ ตามรูปเลยนะคะ ถึงจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะทุกท่าน โดยรวมสวยสมบูรณ์น่าใช้งานนะคะ ภาษีพรบเดือนมีนาปี 65 ค่ะ เล่มชุดโอนครบ พิกัดดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครเขตหนองจอกนะคะ 89,000 บาทนะคะ ทุกท่านได้ไปครอบครองเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับก่อนได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะทุกท่าน ไปดูให้ถูกใจกันก่อนได้เลยนะคะ ติดต่อโทรนัดล่วงหน้ากับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเช่นกันค่ะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ